สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับวัดบางเลนจังหวัดสุพรรณมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับมูลค่าตลาดเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับ เหรียญลักษณะเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อเดียวนะครับจะเป็นเนื้ออัปปาก้าขัดเงานะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันนะครับเบื้องต้นในการพิจารณาด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับผมส่งลิงก์กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ในช่องใต้ YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผมยินดีนะครับรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันได้เลยนะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้ นี่จะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่ครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ ตรงนี้นะครับนี่เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับในการพิจารณานะครับนี่ ผมตะแคงให้ดู นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ1จุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับผมจะดูนะครับบริเวณผมบริเวณตรงพื้นเหรียญตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับคมๆยื่นออกมานะ เนี่ยจะเป็นเข็มนะครับเนี่ยเล็กๆนะครับเนี่ย ยื่นออกมานะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมันเนี่ยจะคมนะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะลักษณะเนี่ยครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปผมจะดูนะครับตรงมุมล่างเนี่ย นะครับตรงเนี้ยนะครับ ทอธงตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตกนะครับ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับ นี่ทอธงตรงนี้นะครับจะมีเส้นแตก บริเวณตรงนี้นะครับนี่ อีกหนึ่งจุดนะครับ บริเวณตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับบริเวณนะครับตรงไหล่นะครับตรงเนี้ยนะครับจะมีเส้นแตกนะครับขีดขีด3ขีดนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ตรงนี้นะครับนี่ จะมีเส้นนูนๆนะครับเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ1 2 3นะครับบริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับผมจะดูนะครับตรงจีวรตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะ บนพื้นเหรียญนะครับนี่โฟกัสให้ดูนี่ครับ ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ครับ จะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมก็จะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะคมๆนะครับบนพื้นตรงนี้นะครับนี่ ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับบริเวณตรงนี้ คมๆแบบนี้เลยนะ นี่ครับผมโฟกัสให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับตรงรอเรือตรงนี้นะครับ ตรงรอเรือตรงนี้จะมีเส้นแตกนะครับคมๆนะยื่นออกมานะครับนี่ ผมโฟกัสให้ดูนะครับ บริเวณตรงนี้นี่ นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับหูเจาะด้านหน้ากับพื้นผิวเหรียญกัน นี่หูเจาะด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ นี่ผมตะแคงให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูพื้นผิวเหรียญนะครับฝั่งซ้ายก่อนนะครับแบบช้าๆนะ นี่พื้นนะครับ พื้นนี่ พื้นผิวเขาจะตึงๆลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่เราคาบนะครับบางทีเขาจะมีคราบยาขัดนะ สีแดงๆนะครับนี่คราบยาขัดสีแดงๆเป็นธรรมชาติของเขานะครับ นะครับ นี่แขนหลวงพ่อเขารุ่นนี้นะครับแขนหลวงพ่อเขาจะแขนกลางออกมาเยอะๆหน่อยนะครับ นี่ นะครับอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับมุมล่างนะครับ นี่ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องฟรีนะครับ ผมทิ้งลิงก์กับเบอร์โทรศัพท์นะครับทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้นะครับเพื่อส่งรูปมาให้ผมพิจารณาเบื้องต้นในการพิจารณาและนัดหมายล่วงหน้านะครับ อันนี้ก็คือพื้นฝั่งขวานะครับ นี่คือพื้นฝั่งขวา บริเวณตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็ยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับด้านหลังกันนะครับจุดสังเกตแรกเลยนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณนะครับยอยักษ์ตรงนี้นะ อาจจะมีเส้นแตกนะครับตรงปลายหัวยอยักษ์นะ นี่ ผมตะแคงให้ดูนะครับเนี่ย จะมีเส้นยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเป็นเข็มเล็กๆยื่นออกไปนะครับ หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้ นะครับนี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมก็จะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับตรงฐานตรงเนี้ยนะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเข็มเล็กๆยื่นขึ้นไปข้างบนนะ นี่ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้ฐานตรงนี้นะครับเนี่ย อาจจะมีเส้นแตกนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับบริเวณ ฐานฝั่งซ้ายนี่นะครับตรงเนี้ยนะครับปลายเขาเนี่ย นะครับจะแหลมชนขอบฐานนะครับ นี่ฐานด้านในตรงไข่นะครับตรงเนี้ย นะครับปลายเขาเนี่ยนะครับจะแหลมนะครับ บริเวณตรงนี้เขาจะเชื่อมติดกันนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปนะครับผมก็จะดูนะครับ ตรงปลายตรงนี้นะครับก็จะมีเส้นแตกนะครับยื่นขึ้นไปข้างบนนะ ปลายแหลมๆนะครับผมโฟกัสให้ดูนี่ ปลายเขานะครับจะแหลมๆลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ นี่ครับผมตะแคงให้ดูนะครับ ปลายเขาจะแหลมๆแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปเราก็จะดูนะครับบริเวณนะครับเม็ดพระศกตรงนี้นะครับ เขาจะคมนะครับเป็นลูกๆนะครับ นี่ขนาดเหรียญนี้ปั๊มขยื่นนะครับเนี่ยเขายังคมแบบนี้เป็นลูกๆนะครับเม็ดลูกๆเนี่ยขึ้นมาเลยนะ นี่ผมตะแคงให้ดูลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะบริเวณที่ผมดูอีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปนะครับบริเวณนะครับมุมล่างเนี่ยนะครับผมจะดูตรงในตัวเลข2ตรงนี้นะครับจะมีก้อนนะครับกลมๆนะครับก้อนกลมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะผมโฟกัสให้ดูนี่ครับ เนี่ยครับเขาจะมีก้อนตรงนี้นะครับอยู่ในตัวเลข2นะ นี่ นะครับเป็นจุดที่ผมสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณหูเจาะด้านหลังกันนี่ หูเจาะนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ผมตะแคงให้ดูนะครับเนี่ยหูเจาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับพื้นผิวเหรียญนะครับฝั่งซ้ายกัน นี่พื้นนะครับเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับ นี่พื้นฝั่งซ้ายนะครับ นี่ครับผมพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับถ้าไม่ชัดยังไงนะครับขออภัยนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือตรงกลางนะครับ แล้วมุมขวาล่างนะครับมุมขวาล่างนี่ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดพิจารณานะครับเบื้องต้นนะครับ ผมพยายามจะทำให้ดูหลายๆมิตินะ หลายๆมิติของพระนะครับพระเครื่องเนี่ยมี พระเครื่องเนี่ยต้องดูด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญนะครับเป็นองค์ประกอบนะครับหูเจาะก็เช่นกันนะครับ นี่แต่เราไปหันไปดูด้านข้างกันนะครับด้านข้างนะครับจะเป็นลักษณะนะครับการตัดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือมุมนะครับมุมฝั่งซ้ายนะครับ มุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงหูนะหูเหรียญนะครับ อันนี้มุมบนฝั่งซ้ายนะ นี่ครับผมพยายามจะทำให้ชัดนะครับ อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับฝั่งซ้าย นี่ อันนี้ก็คือตรงกลาง ฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็นตัดลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ครับ ตรงนี้ นะครับ มุมฝั่งซ้ายนะ มุมล่างแล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็คือมุมล่างนะครับ ฝั่งซ้าย นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมขวาด้านบนก่อนนะครับ นี่มุมขวาด้านบนนะครับ จะเป็นตัวตัดลักษณะอย่างนี้นะ นะครับ นี่ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลาง ฝั่งขวานะครับ นี่ นี่ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ พยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับ นี่อันนี้มุมล่างแล้วมุมล่างฝั่งขวา นี่ครับ นี่ตัดจำรอยตัดแล้วลักษณะการตัดให้แม่นๆนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ การรีวิวของผมนะครับรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องนะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยนะครับ ถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ผมส่งลิงก์นะครับกับเบอร์โทรศัพท์ Line แอดนะครับ ไว้ใต้ช่อง YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ